แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
นี่แหละไอ้บ้า นี่ นี่แหละไอ้เลย นี่ โมโหไอ้ปินไอ้น้องบ้าแกต้องได้ทุกอย่างไปเลยใช่ไหมแย่งของของฉันไปหมดเลย เฮ้ นี่แหละ
หลินแกเป็นไรอะเตะฟางทำไม
เอ้าแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย คือฉันน่ะโมโหก็เลยมาระบายกับฟางนี่แหละ แกรู้ไหมยายปินอะมันแย่งตุ๊กตาฉันไปอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่มันเอาตุ๊กตาคายเบบี้ไปฉันโคตรโกรธเลย
ฮะตุ๊กตาคายเบบี้เหรอฉันก็อยากได้อะอยากได้มากเลยแหละ
ใช่ใครๆก็อยากได้แต่ยายปินปินมาแย่งของฉันไปนะสิ
แล้วจะทำยังไงดีอะ
แกพาฉันไปแว้นหน่อยสิเพื่อ ระบายอารมณ์
ไปหาบ่าวเนาะ
ไป ไปเลย
ไป
ยา
ลินขับอะไรเนี่ย
ก็นี่มาตัดหน้าทำไมเนี่ย
ก็แค่จะชวนไปเล่นเกมเอง
เกมอะไรฉันไม่อยากเล่นกับแกหรอก
เกมปิดตาไงพี่กุ๊กเขาชวนไปเล่นน่ะไปเล่นไหมถ้าเล่นน่ะอาจจะได้ของรางวัลก็ได้นะ
แล้วได้ตุ๊กตาคายเบบี้ไหมล่ะฉันอยากได้มากเลย
แต่อันนั้นไม่ให้หรอกคายเบบี้ของน้องอ่ะ
งั้นฉันก็ไม่ไปเล่น
ไปเล่นเถอะพี่กุ๊กอาจจะมีก็ได้นะ
เออไปก็ไปเว้ย
ปะขอขี่รถด้วยดิ
มา
ไปด้วย
A few moments later.
โอวาน้อยอ๋อ โอ้โห โอ้ยสองคนนารินกับยิ้มปิตา นี่กุ๊กกุ๊กอันแรก
อุ๊ยอันแรกหนูขอทำได้ไหม
อ๋อ ทายเลยปิดตาจุ่มเลยนะ ขออีกคนนึง
ตรงนี้
โอ้โหหน้าตายูยีบุญบิดอ่ะทายมาสิคะว่านี่คืออะไร
น้ำปลาค่ะ
โอ้โหถูกต้อง
อ๋อคิดอะไรออกแล้ว อ๋อพี่กุ๊กกุ๊กค่ะหนูได้กินอะไรไม่รู้อ่ะพี่กุ๊กลืมปิดแก๊สหรือเปล่าคะ
วะลืมปิดแก๊สเหรอ ไปเลยใส่ซอสเฮ้ยจริงเหรอโอ้
เร็ว
ไปลืมปิดแก๊สหรือเปล่า
ไปไม่ทำไงอ่ะ
ส่วนพี่แพทอะ หนูจำได้ตอนหนูไปเรียกเพื่อนๆอะ มีคนเรียกพี่แพทด้วยนะคะหล่อมากเลยอุ้ยตายละผู้ชาย ฮ่าเสร็จฉัน มาแล้วรอนานไหม
ไม่นาน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อย่าทีละคนนะ
อีอะไรอ่ะอี
ลองจับอีกคนดูสิ
อี
สมน้ำหน้าถ้าอยากรู้ก็ลองชิมดูสิ
ทำไมมันเหนียวเหนียวอ่ะ
มันด้วย
มาลองชิมกัน
อะไรอ่ะ
เธอเอาอะไรมาให้พวกเรากินเนี่ย
อย่าเพิ่งเปิดตานะอย่าเพิ่งเปิดตาเดี๋ยวเราแป๊บนึง อะไร ลืมตาได้
ฮะอย่าบอกนะว่า นี่เป็นรูตูดแมว
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
แกตาย มานี่เลยมานี่
มานี่เลยนิสัยไม่ดีอย่างนี้ต้องโดน
มา
ไปนี่ ไม่ก็โดนดีๆสิ ไปไป
สมน้ำหน้ายายปินปิน ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ฉันไม่ช่วยแกหรอกเพราะแกชอบแกล้งคนอื่นและไม่นึกถึงใจคนอื่นบ้างเลยทั้งมาแย่งคายเบบี้ฉันและยังเอารูตูดแมวมาให้ฉันกับนลินกินอีก
ใช่รูตูดแมวอ่ะรสชาติอ่ะชวนอ้วกมากเละๆๆสมน้ำหน้าแกก็โดนฝังไปอย่างนี้แหละ
จะตายแล้วดินดูด ใครก็ได้ช่วยด้วย
ตำลึงเอาไปต้มให้ลูกดีกว่า เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ หยุดนะหยุดทำอะไรกันน่ะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยจะตายแล้ว
ไม่มีใครมาช่วยแกหรอกอยู่อย่างเงี้ยไปทั้งคืนเลย
ช่วยด้วย แม่ค่ะช่วยหนูด้วย
เปล่าค่ะเปล่า
แม่ แม่ช่วยด้วยหนูหายใจไม่ออก